ใหญ่ ปลากดใหญ่กินเขียด ไม่ โอ้ ว่าแล้วดึงบ่คือปลาค่อเลย โอ้ ปลากดตัวงามเลยครับ เพีย นี่พี่น้อง ใส่งามๆ อีกแล้วครับ เอ้ย พี่น้อง เอาอีกแล้วหลังนี่ หัวเขาเรียงกันเลยครับ ถัดมาจากหลังว่างหันนี่ นี่ต้องเป็นปลาไหลแท้หลังนี่ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ ครับ กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ด มาหมายเก่าที่จากคลิปที่แล้วแล้วครับ มาจากไอ้คลิปที่แล้วบ่ได้ใส่แล้วบ่ได้ยามยามคืนนะครับ มีแต่ฮอยหลุด แล้วก็ถอนคันเบ็ดหายสองหลัง ก็เลยว่าอยากมาซ้ำครับ เบ็ดก็เป็นเหยื่อเขียดคือเก่าครับ มากับพรานแซมอีกคือเก่าครับ นี่ก็ตะเว็นใกล้ตกดินแล้วครับพี่น้อง สิค่ำละ ใส่คือสิบ่ได้แล้วง่าย คือสิไต้ไฟใส่ละมื้อนี้ ไปครับ ลุยครับ เดี๋ยวสิค่ำก่อน ย่างกลับมาพี่น้อง นี่ดึงหยบๆ อยู่นี่ ใส่บ่ทันได้แล้วนะครับ เบ็ดเหลืออยู่ 21 คัน หาหม่องใส่บ่ได้ครับ ย่างกลับมาก็เลยหลังนี่เป็นดึงๆ ครับ เหมือนบ่แม่น โอ้ ปลากดใหญ่ ปลากดใหญ่กินเขียด ไม่ โอ้ ว่าแล้วดึงบ่คือปลาค่อเลย โอ้ ปลากดตัวงามเลยครับ เพีย โอ้ พี่น้อง เอาแล้ว ข้างหน้าเสียงดิ้นบักแฮงเลยครับ โอ้ เสียงดิ้นบักแฮงเลย นี่เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ นี่ปลากด แต้มแรกแหกหมานครับ โอ้ หลังนี้ก็มีแต้มครับ ถัดกันมาพี่น้อง แต่บ่แม่นหลังตัวสิ ไอเสียงได้ยินได้ครับ โอ้ เกือบสิตายละ ตัวน้อยครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ กำลังปน เดี๋ยวไปลุ้นคันทางหน้าครับ สิได้ยินเสียงดัง เสียงมันดิ้นนะครับ โอ้ หลังนี้ถืกอีกแล้ว หมานอีกแล้วหลังนี้ครับ พี่น้องที่เบิ่งคลิปที่แล้วสิฮู้ สิจำได้อยู่ครับ หลังนี้ที่คันเบ็ดหักเลยครับ ที่มันถืกละคันเบ็ดหักแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นมาเด้อพี่น้อง ตัวนี้น้อยครับ นี่คันเก่ามันพี่น้อง คันที่มันหักครับ อันนี้ก็ยังหักอีกอยู่ เจอเบ็ดหักอีกแล้ว โอ้ <laughs> ใส่ถืกหม่องเก่าก็เป็นเบ็ดหักอีกละ เก็บปลาครับ โอ้ สงสัยสิหลุดนะพี่น้อง ปลายคันเบ็ดเปียกน้ำเลยครับ โอ้ แต่เสียดายเลย หลังนี้ติดปลานะครับพี่น้อง อยู่ซื่อเลย อึ๊บมา ใส่เดียวกันหมด แต้มที่ 4ครับ โอ้ตัวนี้ตัวงามอยู่พี่น้อง ตัวนี้ โอ้ แต้มงามอยู่ครับผม แต้มงามครับ แต้มที่ 5มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องยางกลับนี่ ยางยามกับว่าเบิดดอกครับยางยาม ประมาณ40หลังเอง มาหอดออกมั้ง นี่ครับปรากฏตัวงามเลยครับ หาแต้มครับ เดี๋ยวเรามายามน้ำกันอีกเด้อพี่น้องกลับบ้านไปหากินข้าวกินน้ำกันครับ
สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง บ่ได้ยามอีกคือเก่าครับ ขึ้น โอ้ย
ใส่หม้องครับใส่หม้อง
มื้อนี้ก็มากู้เบ็ดตอนเช้าๆก็สวยแน่ครับ6 โมงแล้วมั้งใกล้6 โมงแล้วครับ อากาศหนาวหนาวพี่น้องหมอกลงจัดเลยครับนี่ ขี่รถมาเย็นจ่อยๆ พรานแซมสิลง ใส่มองครับ เห็นปลาขาวมันแล่นหลายครับนี่ในคลองนี่ก็ คลองยาวๆไปพุ่นครับ ปลาขาวหลายครับขาวหน่อยมองจักเส้นนะ
เส้นหา
มองเส้นหาครับ
สองเส้นสองเส้น
สองเส้นมาเตรียม ไปพี่น้องไปกู้เบ็ดน้ำกันครับ ขึ้นบ่ได้ยามซ้ำ รอบเช้าสิเป็นไดไปลุ้นกันครับเมื่อคืนได้ไป หาแต้มอยู่ปรากฏหนึ่งปลาคอสี่ตัว ก่อนไปกู้เบ็ดน้ำกันพี่น้องก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นำครับผม ไปลุยเลยครับ พี่น้องครับเหมือนแต้มแรก มาแล้วครับ มันมีดึงอยู่นะ โอ้จะเป็นปลาตัวหน่อยแล้วครับ ดิ้นแจ๊ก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 หน่อยๆ โอ้ เกี่ยวครับแท้ พี่น้องนี่แต้มน้อยๆครับแต้มแรกแหกหมานครับ หลังนี้มีตัวมีแต้มครับพี่น้อง หลังเก่าที่ถือปรากฏมันขึ้นเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวงามอยู่ ดินแห้งแท้ โอ้หัวใหญ่อยู่ครับ แต้มงามๆเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ สวย แล้วแต้มงามๆ ตัวแรก แต้มที่สอง เกาะเข้าตาเลยครับ ใส่งามๆ ครับ แม่นเอาอีกแล้วติพี่น้อง แนมมาเห็นกอข้าวไวๆ อุ้ย ตกหลุม แม่นอีหลีเหรอวะ มันคันเบ็ดพี่น้อง แนมมาเห็นกอข้าวติงๆ อยู่ อู้ นี่ นี่ นี่ปลา นี่ครับ ขาวๆ อยู่นั่น นั่นแน่ ติดเรียงกันเลยครับ กับหลังมังหันนี่ โอ้ สองหลังเรียงเลยครับ อ้าว ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ นี่ครับ ตัวนี้แต้มน้อย เก็บครับผม สองหลังนี่พี่น้อง หลังนี้ครับ อีกฝั่งนี้ครับ กดเบ็ดจมเลยครับ ทั้งสองคันเลย เดี๋ยวลุ้นกันครับ สิอยู่จักหลังบ่ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน บ่มีดึง บ่มีหยังเลยครับ โอ้ย เขียดอยู่นี่ หลังนี้บ่อยู่ครับ เขียดตัวใหญ่ ตีเขียดตายเลยพี่น้อง เบิ่งหลังนี้บัดนี้ โอ้ หัวเกี่ยวไหม โอ้ อยู่บ่เนาะ อุ้ย อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ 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 ดิ้นอยู่ครับ มีดิ้น มีดิ้น โอ้โห นั่นตัวใสสวยนะ แน่ มาแล้ว นี่พี่น้อง ไซส์งามๆ อีกแล้วครับ แต้มงามอีกแล้วครับ โอ้ พี่น้อง หลังนี้มันเอาอีกแล้ว ปลาไหลใหญ่ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลยครับ นี่ขึ้นมานอน มันคันเบ็ด ขึ้นมานอนเทิงต้นข้าวเลย อู้ เดี๋ยวผมจัดการมันก่อนครับ มันบ่ทันได้ตาย มันยังดิ้นอยู่ เดี๋ยวมันสิขาดครับ พี่น้องครับ เบิ่ง มันหลุดเหรอครับ แล้วมันคือขึ้นมานอนจั่งซี้บุนี่ มันบ่ได้คาเบ็ดนะครับ เบ็ดเกาะอยู่ทางใต้ แต่ว่าโตมันขึ้นมานอนเทิงนี่ พอผมลงไปจับแล้วมันมุดลงไปซ้ำ ว่ามันติดคาเบ็ดอยู่ โอ้ บ่ซั่นนี่สิเอามีดฟันเอาแล้วนี่ กำลังว่าไปจับแล้วมันหลุบลงไปครับ จั่งใด๋ขึ้นมานอนจั่งซี้ โอ้ แบบนี้บ่รอดแท้ครับ ผมว่าตายแท้ โอ้ แต่ว่าเบ็ดก็บ่ลาบ่หยังนี่ หลุดไปซ้ำ โอ้ เสียดายครับ ตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ พี่น้อง นี่เจ้าของนาเพิ่นใส่เหยื่อปูครับ ใส่บ่กี่หลังเองพี่น้อง เบิ่ง ตัวงามๆ เลยครับ ของผมปลาไหลตัวบักใหญ่แม่ หลุดอยู่นี่แม่ มีแต้มแล้วครับหลังนี้ พี่น้อง ตัวงามๆ บ่ค่อยใหญ่ครับ แต่ว่าก็อ้วนดี นี่ ป่นกับถ้วยบักใหญ่พุ้นล่ะครับ โอ้ คันนี้มีแต้มอยู่ครับนี่ แต้มน้อยๆ อีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ แหม พี่น้อง อยู่บ่น้อครับนี่ พอเขามุ่นหมด บ่มีหม่องวางนี่เลยครับ ฮกแฮง เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนครับ มันอยู่บ่ เอาละพี่น้อง มีดึงอยู่ครับ มีดึงอยู่ มีดึงตอบโต้อยู่ เอา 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 อุ้ย เปียกหมด เปียกหมด โอ้ ไซส์สวยครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่อยู่ สีงามอยู่ครับ สีงามอยู่ ปึ๊บ ไป ขึ้นไป โอ้ บ่ใหญ่ปานใดดอกเว้ย ฮะ พอเขามุ่นนี่เละ โตส่ำเนี่ยนะ นี่ครับ กำลังเต็มกำดีๆ อ้วนอยู่ครับ เก็บครับพี่น้อง บ่มีหม่องวางเลย หก ตัวงามๆ นี่ละ เอ้ย พี่น้อง เอาอีกแล้วหลังนี่ พอเขาเรียงกันเลยครับ ถัดมาจากหลังว่างหันนี่ นี่ต้องเป็นปลาไหลแท้หลังนี่ บ่น่าอยู่ครับ มึง เอ้ย โอ้ หมุนเบิดพี่น้อง กอเขาเพิ่น บ่อยู่ครับ เรียบร้อยครับ เบ็ดผม พี่น้อง ปลาไหลเล่นงานอีกแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังนี่ นั่นครับ ว่าหัน ปลาไหลหลุดอยู่นั่น มาหลังนี้อีกแล้วครับ ถัดกัน นั่น ดึงอยู่ ดึงอยู่ มีดึง มีดึง ไอช่อนครับ ไอช่อน แต้มน้อยๆ <laughs> ว่าเป็นตัวใหญ่ นี่ ใส่ป่นครับ เก็บครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มึงเบ็ดคันนี้ จม นี่คันนี้ก็จม ไหน มีไหม มีแต้มไหม โอ้ย ตัวน้อยครับ อันแซมกระถือพะนะพี่น้อง ฮ้องมาใส่ ไหน ไหนตัวปลา เอ้า สิล่ะ โอ้ย บ่อยู่หรอวะ เบ็ดอยู่ข้างกันแท้พี่น้อง อึ๊บ โอ้ บ่อยู่ครับหลังนี่ หลุด หลุด <laughs> พรานแซมปลาหลุดแล้วพี่น้อง ฮ้องโอกโอกอยู่ <laughs> เอา เฮาได้แต้มหนึ่งครับ หมู่คู่กันนี่ เก็บครับ สำหรับเบ็ดกะยามกู้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บ่ค่อยหมานปานใดครับ มีแต่ฮอยหลุด บ่ได้ยามยามคืนเนาะ <laughs> เอามาเบิ่งพรานแซมกู้มองครับพี่น้อง ถืกพอได้ปิ้งได้แจ่วอยู่ครับ แต่ว่าถ้าใส่ยามคืนนี่สิถืกคักเลยผมว่า ปลามันจั่งสิแล่นดีเนาะ อันนี้ใส่คราวเดียวครับ ใส่แล้วก็ไปกู้เบ็ดแล้วก็มากู้มองเลย ถืกอยู่ครับ หังบ่หลายเนาะ ถืกเป็นหม่องเป็นหม่องพี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นฝูง ฝูงละห้าหกตัว บรรยากาศยามมื้อเช้าสวยๆ ครับพี่น้อง 7-8 โมง แดดกำลังออก ข้าวกำลังเป็นน้ำนม อีกบ่ฮอดเดือนนะครับ คิดว่าน่าจะเกี่ยวกันวุ่นวันวุ่นวันล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ล่าหนูกันล่ะบัดนี้ครับ หาใส่บ่วงใส่กับ ฤดูกาลใส่เบ็ดก็คือสิหมดแล้วล่ะพี่น้อง ยังใส่ก็ได้อีกบ่เกินสองสามเทื่อ น่าจะหมด ไปเบิ่งผลงานครับ พรานแซมกู้มองเป็นใด โอ้ คืออยู่ครับ พุ้นน่ะ ขาวอักลากพี่น้อง อุ้ย ตกแล้วสิ ปลาขาว หน้าปลาขาวสร้อย
เส้น มองเส้น 5
มองเส้น 1.5 เซน
2 เซน
มาครับพี่น้อง มาปลดปลาซอยกันเนี่ย <laughs> โอ้ ปลาขาวสร้อยตัวงามครับนี่ ทุบเปๆ ขันใส่มดแดงเนาะ ข้าวคั่วหัวหอม พริกผง โอ้ย สุดยอดเท่านั้นล่ะพี่น้อง กับพุ่น ตั้งโกโดอยู่พุ่น บักสองเศร้า เดี๋ยวปลดปลาจะเข้ากันครับพี่น้อง ปลากระทงหน่อย ปากแหลม มันใส่ไปค้างคืนนะครับ ปลดบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้องนี่ แสบสุตาเหรอเนี่ยมึง <laughs> ปลาหมู่นี่ มาใส่อีกทีละมื้อแลง
แสดงว่าหาเขียดมาใส่ เห็นมื้อคืนน่ะสิเป็นตัวนี้แหละ
โอ้ พี่น้องเบิ่งปลาซิวตัวนี้ครับ โคตรปลาซิวเลยนี่ โอ้ ซิวอ้าว <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง ผลงานใส่เบ็ด ทางกะบ่ได้ยามดอกครับ เมื่อคืนได้ไปห้าแต้มเนาะ ปลาค่อสี่ ปลากดหนึ่ง เบิ่งยามมื้อเช้าครับ อู้ ได้ยิงหยัง
สุพ่อละคนตกใจปุ๊บ ด่าแม่ละ ด่าเมียพอได้ไง
2 4 2 4 6 8 10 12 14 แต้มครับพี่น้อง 14 ตัว รุ่นนี้ใส่ป่นครับนี่ มานี่ <laughs> ตัวนี้รุ่นงามๆ เลยครับนี่ กำลังเป็นปลาตลาดแล้วครับรุ่นนี้ นี่ผลงานพรานแซมครับ สองแต้มพี่น้อง <laughs> เที่ยวที่แล้วก็สองแต้มครับ กับได้ปลากดตัวหนึ่ง มันเอาเขียดตายมาปักไว้นี่แหละครับ หน้าปากท่อนี่ หม่องเขานั่งตกปลานี่ แต่ว่าผลงานใส่เบ็ดได้สองตัวพะนะ <laughs> นี่ปลามองครับ มาหั่นก็ได้พอ โอ้ ได้ปิ้งได้หมกอยู่ครับนี่ หมกบักใหญ่พุ่นละ ใส่คราวเดียวครับ คันใส่ทั้งคืนนี่ โอ้ ขาวอกโลกเลยแหละเนี่ยมึง นับแต้มใส่กันนี่แพ้พรานแซมครับ คันนับแต้มนี่ <laughs> แต่ว่าคันชั่งน้ำหนักนี่กินขาดครับนี่ อันนี้กินขาดแท้ ผลงานก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เก็บปลากลับบ้านกันครับพี่น้อง บ่แน่มื้อแลงอาจจะเอามองมาใส่ครับ ใส่กลางคืน คือสิได้หลาย ปีนี้คันใส่กบบ่ต้องไปหาใส่เลยครับ นี่เอามองมาใส่เอาเลย ใส่เฮ็ดเป็นเหยื่อใส่กบ ใส่แงบ พี่น้อง บัดนี้ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เก็บของ เก็บของ มันปลาซิวตัวนี้แหม โอ้ ใหญ่คัก ใหญ่อีหลีพี่น้อง ฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่ หรือว่าที่ติดตามไว้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ คลิปหน้าเฮาสองคนสิไปหากินแนวใดก็รอติดตามเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับ ความหมาน <laughs> สวัสดีครับ